สวัสดีค่ะ ไร่เกษตรซาไกรายงานตัวนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะที่ไร่ซาไกเนี่ยจะมาแบ่งปันพี่น้องที่อยากทำเกษตรด้วยกันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่พี่ถ่ายคู่กับต้นพยุงนะคะ ที่นำไปปลูกอายุ สอง ปีแล้ว ที่ไร่พี่ก็จะปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ผล ไม้ผักพืชผักผลไม้นะคะ ที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันตามฤดูกาลนะคะ ไม้ยืนต้นก็จะมีพวกไม้สัก ไม้พยุง ไม้ประดู่ เอ่อ ยางนาบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีไผ่ก็ สามสี่ สายพันธุ์ค่ะ ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ปลูก เอ่อ อย่างละ ห้าสิบ ต้น ยี่สิบ ต้นนะคะ สำหรับไร่ซาไกก็เป็นน้องใหม่ใน YouTube ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ นี่ก็เป็นมะม่วงไข่มุกแดงค่ะ ผลจะสีม่วงๆกลมๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผลที่โตเต็มที่ก็จะหนักอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ขีดเลยทีเดียวนะคะ เหมาะกับจะปลูกเป็นไม้ประดับก็ดีค่ะ เอาไว้รับประทานก็อร่อยนะคะ เพราะว่าห่ำหามแล้วก็สุกเนี่ยจะทานอร่อยมาก ห่ำหามเนี่ยจะทานเหมือนมะม่วงมันรสชาติกรอบนะคะ แต่ถ้าไม่หามเนี่ยอ่อนๆเนี่ยรสชาติค่อนข้างจะไม่อร่อยนะคะ กลิ่นแรงไปนิดนึง พี่ปลูกมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ ปีที่สองลูกดกมากๆเลย เนี่ยค่ะ ลูกจะห้อยยาวๆอย่างนี้ นี่ก็เป็นทางเข้าไร่ของพี่นะคะ ไร่ซาไก แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนที่ปลูกเองด้วยนะคะ ที่ไร่ แล้วก็มีมันหวานญี่ปุ่น แล้วก็มีค่ะทยอยปลูก มีเลมอนฮาวายด้วยนะคะ น้ำเยอะมากๆ เหมาะกับการทำน้ำปั่นมากๆเลยนะคะ ที่ไร่เนี่ย แล้วก็ก็จะมีช่วงฤดูการปลูกข้าว เราก็จะมีข้าวนะคะ ปลูกไม่เยอะค่ะ นิดหน่อยทดลองปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวหอมชัยภูมินะคะ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ชัยภูมิ ที่เครือข่ายของกสิกรรมธรรมชาติแบ่งปันมาให้นะคะ ได้ทดลองปลูกกัน ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไร่ซาไกด้วยนะคะ